ค่ะ ก็เมื่อวานนะคะเราทำการหมักผมกับเทียนกิ่งไปนะคะ ขั้นตอนเนี่ยเราก็จะใช้เวลาประมาณนะคะ โดยประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ ก็แล้วแต่บางคน 2 ชั่วโมงก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดีจริงๆเนี่ยอยากจะให้ 4 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะสำหรับของเยเองเนี่ยเยจะหมักใช้เวลา อยู่ที่ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่ว่า เราทำการหมักหมายถึงว่าลงน้ำยาไม่ใช่ลงไอตัว เทียนกิ่งที่เป็นน้ำนะคะ เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงนิดๆอะไรโดยประมาณนั้นแหละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าผลลัพธ์มันเป็นอย่างไรนะคะ ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยไม่ได้ทำอะไรนะคะ หมายถึงว่า พอสระเมื่อคืนก็เป่าพัดลมนะคะ ไม่ได้เป่าไดความร้อนใดๆทั้งสิ้นเป่าพัดลมเฉยๆนะคะ ผมเนี่ยปกติแล้วจะไม่ทำอะไรเลย นอกจากยืดผมเท่านั้นนะคะ การยืดก็ไม่ได้ยืดบ่อย อาจจะยืดอยู่สักประมาณ เดือนประมาณปีละครั้งหรือ2ครั้ง แต่ว่าหลังสุดเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพก็เลย ข้ามระยะเวลาไปยาวนานสักนิดนึงเป็น2ปีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผลลัพธ์เป็นยังไงเนาะ บอกไว้ก่อนว่าไม่ได้ไดไม่ได้เซ็ตไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็จะใช้วิธีก็คือว่า เป่าลมธรรมดาก่อนนอนนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า ก็ไม่ได้ใช้ อะไรนะ ไม่ได้ใช้บำรุงอะไรนะคะ จะบอกว่าผมแบบหนักหนักมากขึ้นน่ะ นี่ผมยืดด้วยนะคะ โอเคเนาะ การติดสีขยับมาดูใกล้ๆก็ได้ค่ะ ลักษณะของการติดสี นะคะ คือไม่แน่ใจว่าในกล้องมือถือจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าตรงเนี้ย เท่าที่ดูนะคะ ปลายผมเนี่ยโอเคเลย จริงๆไม่ได้เน้นที่ปลายผมนะคะนี่จะเน้นที่โคนผมนะคะ แต่ว่าที่บอกไปว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องสุขภาพ เพราะฉะนั้นผมที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมีผมที่งอกใหม่เนี่ยค่อนข้างจะเยอะ มันก็เลยทำให้จริงๆผมมันร่วงไปเยอะอะค่ะ หายไป1ใน3หายไป2ใน3เลย ที่เหลืออยู่ก็จะประมาณ1ใน3นะคะ แต่ว่าสีผมเนี่ยไม่เคยเพี้ยนเลย สีผมไม่เคยเพี้ยน โคนผมที่งอกออกมาใหม่ก็จะเยอะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดูกันนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นผมรูปผมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะติดไม่ค่อยดีนะคะ แม้กระทั่งเคมีเองก็ติดไม่ค่อยดี แต่ผลลัพธ์ของเทียนกิ่งรอบนี้เนี่ยก็โอเคอยู่นะคะ ดู นะคะ แล้วก็ข้างในผมนะคะ อันนี้เรา ทำเองเนาะติดมั่งไม่ติดมั่งแต่ก็ยังโอเคเนาะลักษณะนะคะ ปลายผมสีโอเคโคนผมเท่าที่ดู จากตาตัวเองนะคะก็โอเคนะยอมรับได้อะก็เหมาะสมตามอายุสีไม่ได้ฉูดฉาดจนเกินไปนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันบำรุงเส้นผมอะคือเกดไม่ได้เซ็ตหรืออะไรเลยนะไม่ได้เซ็ตใดๆทั้งสิ้นอะ โอเคมากสำหรับ ผลลัพธ์ของการใช้เทียนกิ่งนะคะใช้เวลานานจริงแต่ในระยะที่ว่าในระยะยาวเนี่ย สิ่งที่ได้มาคือผมเราไม่เสียแล้วช่วงที่เกดมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็คือผมมันร่วงไอ้ที่มันร่วงอ่ะมันร่วงจากยานะคะก่อนหน้านี้จะผมยาวประมาณครึ่งหลังก็ต้องตัดทิ้งไปเพราะว่ามันร่วงเยอะมากวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า600เส้นนะคะในระยะเวลาประมาณ2เดือน นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นของคนอื่นคงจะหมดหัวไปแล้วนะคะแต่ของเกดเองเนี่ยก็คือผมค่อนข้างมีสุขภาพดีนะคะก็เลยกลายเป็นว่า มันไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่แล้วที่งอกมาใหม่เนี่ยก็โอเคเทียนกิ่งช่วยได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังมองหานะคะว่าอยากจะได้ สมุนไพร นะคะสมุนไพรที่เป็นสมุนไพรแท้ๆเลย 100% ช่วยบำรุงผมนะคะปิด ผมหงอกได้อะไรประมาณนี้ค่ะแนะนำเลยสำหรับเทียนกิ่งนะคะใครจะเอาไปผสมกับกาแฟไปผสมกับ ธรรมชาติอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ว่ากันแต่ว่าสีเนี้ยค่ะที่ให้ดูเนี่ยเป็นเทียนกิ่งล้วนๆไม่ได้ผสมกับกาแฟนะคะปกติบางทีก็จะผสมกับกาแฟแต่รอบนี้ไม่ได้ผสมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโคนผมที่งอกมาสีขาวเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยรอบนี้จะเห็นได้ชัดนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวก็โปรดติดตามคลิปต่อไปของเราแล้วกันนะคะวันนี้ขอจบ การรีวิวสำหรับเทียนกิ่งสวัสดีค่ะ